สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการ พับนกกระดาษนะคะ อย่างง่ายๆ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ กระดาษเราก็อาจจะเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราก็มาตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ โดยการที่พับ นี่นะคะ ก็ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เริ่มจากวิธีการจาก ตัดกระดาษเลย พอเราได้กระดาษเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพับครึ่งนะคะ พับครึ่ง ให้เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะ จากนั้นเราก็จะพับ นี่นะคะมุมเราจะพับเข้ามา เราก็จะพลิกอีกด้านหนึ่ง พับเข้ามานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้กันนะคะ แล้วเราก็จะคลี่ นะคะ ให้เป็น สี่เหลี่ยม ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ เราก็จะ พับนะคะ คลี่มาแล้วก็จะพับฉาก พยายามให้กระดาษ ตรงนี้รอยพับมัน ทับกันนะคะ ขึ้นไป หัวขาด นะคะ ทีนี้เราก็พลิกมาอีกด้านหนึ่ง ก็จะทำเหมือนกันนะคะ ก็ทำให้เป็นรอย นี่นะคะ ที่เราได้มาเราก็จะพับ ตรงนี้นะคะ พับครึ่ง ให้มาจุดตรงมุมตรงที่กระดาษ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ เราก็พลิกนะคะ กลับด้าน พับตรงนี้เข้ามาจนครึ่งกลางของกระดาษนะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะพับ นี่เข้ามาหากันนะคะ อีกข้างหนึ่งก็พับเข้ามาหากัน ก็จะกรีด เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะพับนี้ขึ้นมา ตรงมุมนี้พอดี แล้วก็ พลิกอีกด้านหนึ่ง เราก็จะทำการคลี่นะคะ คลี่อันนี้เป็นปีก อันนี้ก็จะเป็นหัว เป็นหาง อันนี้จะเป็นปีกนะคะ เราก็จะคลี่ เลือกตรงไหนก็ได้นะคะ ว่าจะเป็นหัวหรือเป็นหาง แล้วเราก็จะทำการพับตรงนี้นะคะ พับแฉกลงมา ทำเป็นหัวนก เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เขียนตา เขียนตานกหน่อย เรียบร้อยแล้วนะคะ นกเรา เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการพับนกแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะมาสอนวิธีการพับ สัตว์ต่างๆนะคะ รูปลงหมวกดอกไม้ได้2ตัวแล้วนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ขอให้ ก็ถ้าเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆก็ขอบคุณนะคะ ช่วยกด ไลค์ กด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ